Lenovo Legion รุ่นใหม่ แท็บเล็ต gaming ที่จะใช้ชิปแรงที่สุดในโลก ของโหดจาก Lenovo ตัวนี้กำลังจะเปลี่ยนตลาดทั้งวงการ Lenovo Legion รุ่นใหม่ แท็บเล็ต gaming ที่ใช้ชิป Snapdragon แปด Elite Gen ห้า ตัวแรงสุดจาก Qualcomm เร็วโคตรโคตร สี่จุดหกหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ Storage สี่จุดหนึ่ง ความจุสูงสุด หนึ่ง เทราไบต์ และยังมีกล้องหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้องเซลฟี่ ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล นี่มันสเปคมือถือเรือธงในร่างแท็บเล็ตเลย ยัง ยังไม่หมดรุ่นนี้หน้าจอ สาม เค Refresh Rate หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ เล่น Genshin พับ จี อาร์ โอ วี ได้แบบลื่นไปหรือเปล่า แบตใส่มา เก้าพัน มิลลิแอมป์เล่นได้ยาวยันหลับคาจอ ระบบระบายความร้อนก็ใหญ่ขึ้น ไม่ต้องกลัวร้อนมือถึงจะรัก iPad แค่ไหน แต่บอกเลยว่ารุ่นนี้น่าลองจริงๆ ถ้าราคาไม่หลุดโลก ใครเล็งแท็บเล็ตเล่นเกมอยู่ รอตัวนี้ก่อน ตี๋โอจะอัปเดตให้ครบแน่นอน เพื่อนๆกดติดตามไว้เลย